สวัสดีครับ มาเบิ่งฮานอย ผลงานฮานอยของพ่อใหญ่ลีเด้อครับ เด้อหาแนวหนีบก่อน ฟ้าวปานใดก็ลืมแนวหนีบคือเก่า
โอ้ยเบิ่งผลงานของมื้อวานนี่ ที่เขา มื้อวานนี่ก็โอ้ยหลงลืมขอโทษขออภัยหลง ใส่คลิปบ่ถูกอันใส่ปกผิด คลิปหนึ่งเป็นอันหนึ่งคลิปหนึ่งเป็นอันหนึ่ง กลับกัน สับสน ฟ้าวหลายมื้อวาน ก็ได้มาคุ้มเปลี่ยนปกใหม่กันเลย
ของ วันที่27ที่ผ่านมาครับมีเข้าตัวใดเว้าคุยกับเพิ่นแหน่
ของวันที่27ที่ผ่านมามีเข้า51 38 32 86โอ้เข้า4คู่ ชุดรวมพอลี่เมื่อวานนี่คือว่าเข้าหลายอยู่เดียว
ครับ
FC มีผู้โชคดีบ่เนาะ FC เงียบกริบอีกเลย เข้า4คู่ค่ะชุดรวมน้อย
ก็มีผู้เบิ่งผู้บ่นั่น
เมื่อวานนี่ก็เป็น
ผู้ตามก็สิมีสิทธิ์ได้คือว่า ภาพของพ่อใหญ่ลีมันก็ออก ถือว่าออกดีอยู่เดะ ครับมาเบิ่งชุดลาวสตาร์ว่ามีอิหยังเข้าแหน่บ่
ของวันที่27ถอยลงอีกจักหน่อย
ฟ้าวอ่านแหม
ของวันที่ 27 ลาวสตาร์เฉพาะจิตเข้า0378กาชาดเข้าเด่นหนึ่งค่ะ
มันคือช้าแท้
ของวันที่27ชุดลาวสตาร์ค่ะ เฉพาะจิตกาชาด เอาเฉพาะจิต0378ก็ถือว่าเข้าดี พิซซ่าจังใดโอ้เนาะจับขึ้นคือซ่าแท้อันอ่านไว้ FC เขาเจ้าก็ตีหน้าตีหลัง บ่มีแนวพอดีเนาะ ใหญ่นี่ก็ได้ อ่านเร็วเพิ่นก็ว่าเพิ่นฟังบ่ทันพูดเร็วเกินไป ของอันที่ว่าเว้าเร็วอยู่
อ้าวอันนี้มันเป็นผลงานอยู่ มันบ่เป็นหยังเร็วก็ได้
เพิ่นฟ้าวเด้อพี่น้องเพิ่นจั่งใดล่ะ
ฟ้าวนำอั่นเวียกเขาใช้จนคุ้มพู้นเดะ
โอ้ย โอ้ ย
ไทบ้านนี่
เอ้ยก็เมื่อยง่วงนอนแล้ว อันนี้เป็นของวันที่27พิเศษปกติ VIP พิเศษเข้า20ค่ะ ปกติเข้าเลข เด่นเพิ่น5กับ3 VIP เข้าเลขเด่น3แล้วก็ เข้าอันจับคู่2 3ค่ะเรียกว่าสุดยอดเข้าหลายอยู่ของเมื่อวานค่ะ มี FC โชคดีบ่น้อ คอมเมนต์เข้ามาเด้อผู้ใดโชคหมานนำพอลี่ จังบ่เงียบเหงาเพิ่นน่ะ ก็เบิ่งของ
พิมพ์มาว่ายังติดตามอยู่ว่าจั่งซั้นก็ได้อยู่บ่จั่งพอได้ยินแหน่ว่าผู้ใดมีคนนำบ่ <laughs>
เพิ่นว่าเฮ็ดคักๆก็เงียบๆย้านบ่มีคนเบิ่งของเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า เป็นเงียบเป็นบ่ค่อย เป็นตามันหั้นมีคอมเมนต์มาจั่งเป็นตามีกำลังใจเพิ่นว่า ค่ะ เอามาเบิ่งของวันที่28ค่ะ ว่ามีตัวใดแหน่ FC กำลังรอคอยค่ะมื้อนี้ก็คือสิบ่ค่ำปานใดดอกมัน ถ้าลางมื้อก็แทบสิซื้อบ่ทัน มื้อนี้จักโมงแล้วน่ะ มื้อนี้บ่ทันปานใดมื้อ พอได้อยู่มื้อ
แม่บ้านข้อยแนวง่ายเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นแต่แนวยากเวียกก็บ่รู้จักช่วย
โอ้ เฮ็ด YouTube บ่ค่อยมีเวลาค่ะ อันนี้เป็นชุด
ของวันที่ 28
รวม น้อยของวันที่28 52 39จับคู่35 92 32 59พิเศษปกติ VIP 6187จับคู่86 71 81 76เบิ้ล88 33เด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดร่วมค่ะ ต่อไปก็สิเป็นเจาะ น้อย ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด ของวันที่28ค่ะ
ใจเย็นนะครับเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆ
เอ้ย แต่พัดเฮ็ด YouTube นี่บ่มีเวลาออกกำลังกายเลย FC เอ้ย แม่ตุ๋ยเคยออกกำลังกายทั้งเคยแล่นประจำพักมาเฮ็ดช่องนี่เป็นบ่มีฮอดเวลาสิออกกำลังกาย ร่างกายบ่ค่อยนั่นปานใด
ครับ
นะ
สำหรับจอน้อย
ค่ะอันนี
ชุดลาวส้ตาร์
ลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดลาวสตาร์มี850เลขเด่นเพิ่น8กับ5จับคู่57 08 88 57เฉพาะกิจ214เด่น1กับ5จับคู่19 55 95 94กาชาด812เด่น1กับ9จับคู่28 11 14 42ค่ะ สีแดงๆตัวน้อยๆเพิ่นอยู่ข้างๆ
ถ้าบ่อยากพลาดเลยแต่ละมื้อ
ค่ะ สามารถไปจับเองค่ะ
แต่ละมื้อถ้าบ่อยากพลาดเลยคือจับอันหม้องตัวน้อยๆแดงๆบอกเพิ่นแหน่
สี แดงๆอยู่ข้างๆมันจะเข้าประจำมันมาเข้าทุกมื้อ
เออบอกเพิ่น เขาประจำเขาซุมื้อครับ
เพิ่นว่าบ่พลาดถ้าเราเลือกจับเอา บางที่ก็เข้าฮอด3ตัวค่ะอยู่แถวๆนี้ล่ะ
ครับ ตรงนี้ก็จับมาจากไอ้ ตัวแดงๆน้อยๆนี่แหละครับแต่ว่าเรื่องเที่ยงมันก็จับถึงแต่จับบ่ถึง บางที่ FC เพิ่นสิเห็นแนวทางมาหลายหม้องเพิ่นอาจสิจับเก่งกว่าพ่อใหญ่ลีจังซี้นะ ก็เลยวางแนวทางมาให้ว่ามันมีตัวนี้ตัวนี้ละแล้วก็ จับเอาลองเบิ่งนำจังซี้นะ คนเรามันจับบ่คือกันเนาะ
ค่ะเอาพิเศษปกติ VIP บัด
ชุดยอดนิยมนะครับเด้อบัดนี้ชุดไอ้พิเศษ ปกติ VIP ของวันที่28ครับ ของวันที่ 28
ของวันที่28พิเศษมี288เด่น6กับ8จับคู่02 86 88 60ปกติ516เด่น5กับ7จับคู่11 75 17 16 VIP 978เด่น0กับ8จับคู่78 05 97 58ค่ะ สีแดงๆสามารถไปจับเองค่ะ3ตัวแตก2ตัวแตกเพิ่นว่าบ่พลาดเข้าแทบทุกมื้อค่ะ สามารถเอาไปจับเองเด้อค่ะถ้าลางเทื่อพอลี่เพิ่นก็จับบ่ค่อยแม่นปานใด สามารถไปจับเอง ผู้ใดมักตัวใดหรือว่าตัวใดอยู่สีแดงๆ
บอกดูดูคือว่าย่านเอาพ่อใหญ่ลีไปเปรียบเทียบกับอาจารย์เพิ่นเด้อครับเด้อพ่อใหญ่ลียังอยู่ในการถอดรหัสอยู่ บ่สามารถที่สิวางเป็นสูตรได้คือเพิ่น ยังบ่เก่งครับยังบ่เก่งแต่ว่าก็สามารถไล่ เลขกัน ให้มันตัวใดมัน ออกบ่ออก พอได้เบิ่งอยู่ครับ
ค่ะมื้อวานก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า ลงคลิปผิดอันเนาะ
ครับ
ลงสลับอันก็เลย FC คอมเมนต์มาว่านอยอยู่ไหนนอยอยู่ไหน <laughs> ไปเปิดฟังเบิ่งอ้าวคลิปฮานอยพอลี่จะเป็นคลิปอันอื่น แบบเอาไปเอาใส่บ่ถูกเอาปกใส่บ่ถูกหม้องนะก็เลยได้มาแก้ไขค่ะ
พ่อใหญ่ลีเป็นเลขที่นำหาตลอดสำหรับ เวลาเพิ่นออกยามใดเราจั่งค่อยเอาเลขมาถอดก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกว่าอั่นเราสิวางสูตรตายตัวอยู่จักนิดหนึ่งอยู่เพราะสูตรตายตัวนี้เราสิบ่ค่อยเห็นความแตกต่างเลขแต่ละนั้นปานใด เพราะว่าพ่อใหญ่ลีก็เฮ็ดเบิ่งแล้วมัน คิดว่า ตัวไอ้ เนี่ย ถอดรหัสนี่สิออกดี
โชว์ให้เพิ่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็สิจบค่ะ
เป็นของไอ้ ร่วมน้อยเด้อครับเด้อบัดนี้
โชว์บัดนี้บ่อ่านค่ะแคปหน้าจอค่ะ
ครับบ่อ่านแคปเอาเด้อครับเด้อ
สิฟ้าวไปลงให้สวยแล้วค่ะพอแล้ว
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอบัดนี้โชว์แต่สุดท้ายบ่อ่าน โชว์แล้วก็สิฟ้าวไปลงให้ FC สิไปฟ้าวไปพิจารณาว่าสิซื้อตัวใด ลงค่ำหลายก็สิซื้อฟ้าวฟ้าวมันก็สิบ่ดีปานใด มื้อนี้ก็บ่ทันนั่นปานใดดอก
ครับ
เวลาก็ยังอีกหลายอยู่ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ ชัดเจนอยู่ค่ะ ค่ะ โอ้โดนบ่ได้อารมณ์
อย่าลืมตัวน้อยๆเด้อครับเด้อ ตัวน้อยๆนี่คือเป็นโอกาสแนวทางของเราที่เคยมองผ่านของอัน อาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาแล้วก็มาเบิ่งการถอดรหัสของพ่อใหญ่ลีใส่กันก็อาจสิจะ จับได้ดีกว่าพ่อใหญ่ลีอีก
ค่ะเอาโชว์แล้วก็จบค่ะ
ครับ
ค่ะ บ่เห็นแถวใต้บ่เห็นยกขึ้นสูงอีกนิดนึง พอดี ค่ะ
ครับ ส่งฮานอยแล้วก็สิส่งการบ้านให้แม่ตุ๋ยอยู่
โอ้ยนี่ พูดมากผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอย่าพูดมากเดี๋ยวแขวออก ไปเร็วเร็วเร็วเปล่า
เสร็จแล้วครับ
เอาโซ่หมดแล้วติ
หมดแล้ว
เอาให้ FC เฮงๆปังๆโชคๆมันๆกับฮานอยพอลี่ ซื้อตัวใดก็ให้ถูกสามน้อยสี่น้อย ให้มีเงินมีทองสิมีทุนเล่นต่อไป โชคๆมันๆกับฮานอยพอลี่สวัสดีค่ะ